สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดสมุทรปราการได้มีการจัดโครงการอุตสาหกรรมรวมใจ รักษ์น้ำใสใส่ใจชุมชนดำเนินการกำกับดูแลการปล่อยน้ำของโรงงานอุตสาหกรรมครับ นายณัฐพลรังสิตพลปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมเป็นประธานเปิดโครงการอุตสาหกรรมรวมใจ รักษ์น้ำใส่ใจชุมชนที่คลองบางเสาธง ซึ่งจัดขึ้นที่วัดเสาธงนอกอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการโดยได้มีการมอบถังดักไขมันให้กับชุมชนบางเสาธงมอบอุปกรณ์กีฬาให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดเสาธงนอกและเยี่ยมชมการทำงานเครื่องบำบัดน้ำเสียในคลองบางเสาธงบริเวณท่าน้ำของวัดเสาธงนอก ซึ่งคลองบางเสาธงก็เป็นคลองสายหลักที่มีความสำคัญของอำเภอบางเสาธงที่ช่วยระบายน้ำทางด้านตะวันออกของกรุงเทพมหานครมีความยาวกว่า 9 กิโลเมตรจากด้านเหนือของบริเวณวัดบัวโรยลงมาทางด้านใต้เชื่อมต่อกับคลองสำโรงถือเป็นคลองธรรมชาติที่ในช่วงฤดูแล้งนั้นน้ำในคลองจะแห้งแต่ว่าหน้าน้ำก็มีน้ำท่วมมากบริเวณทั้งสองฝั่งคลองเป็นทุ่งนาโล่งมีครัวเรือนอยู่อาศัยเป็นช่วงๆโดยชุมชนที่มีความหนาแน่นก็อยู่ตั้งแต่ปากคลองด้านใต้ที่ติดกับคลองสำโรงไปจนถึงวัดเสาธงกลางและมีโรงงานอุตสาหกรรมตั้งอยู่ที่ปากคลองด้านนี้จนถึงสุดคลองประมาณ 15 โรงงานจึงเป็นจุดที่ต้องมีการเฝ้าระวังการก่อมลภาวะต่อธรรมชาติโดยเฉพาะการปล่อยน้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรมสู่ลำคลอง ทางกระทรวงอุตสาหกรรมจึงได้จัดโครงการอุตสาหกรรมรวมใจ รักษ์น้ำใสใส่ใจชุมชนคลองบางเสาธงโดยมีกิจกรรมการกำกับดูแลสถานประกอบการให้ปฏิบัติตามข้อกำหนดหลักเกณฑ์กฎระเบียบที่เกี่ยวข้องไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและชุมชนตลอดจนการฟื้นฟูคลองสาธารณะร่วมกับภาคอุตสาหกรรมในวงรัศมีโดยรอบดูแลแหล่งน้ำเพื่อความยั่งยืนร่วมกับภาคีเครือข่ายภาคประชาชนและชุมชนครับ